สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียน สวัสดี วันนี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเรื่องของอาจจะตามเทรนด์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีกระแสการ กล่าวขานกันพูดกันเยอะนะคะ ว่าอันนี้มันคืออะไรทำให้ครูต้องไปค้นหาว่าไหนดูซินะคะ มันเกี่ยวกับงานตัดเย็บเสื้อผ้าของเราด้วยนะคะ นั่นคือนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ออกเป็นตัวเสื้อสีเหลืองนะคะ ต้องเป็นสีด้วยนะคะ สีเหลืองแล้วตัวชุดจะเป็นสีส้มแดงนะคะ เรียกว่าชุดโกโกวานะคะ ลองมาดูนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของชุดนี้ คือนักเรียนถ้าเราเคยเห็นเนี่ยเราจะหลับตานึกภาพว่ามันเป็นเสื้อตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อปกบัวนะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ สอนไปแล้วหลายรอบนะคะ แต่วันนี้จะเหมือนกับทบทวนให้แล้วก็เร็วๆนะคะ ไม่ต้องทำเยอะนะ เอาแค่ว่าตัวเสื้อจะเป็นตัวเสื้อแบบนี้ นึกถึงเด็กอนุบาลนะคะ เด็กอนุบาลใส่เสื้อปกบัวแต่ปกเขาจะใหญ่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6-7 เซนเอาให้เหมือนนะ เอาให้เหมือนนะคะ เอาให้เหมือนเลย ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง ส่วนตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ เหลืองแล้วก็ส้มออกส้มส้มจีวรพระเลยไหมพี่ปุ๊เนาะประมาณนั้นส้มแบบนั้นเลยนะคะ เอาให้เหมือนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นส่วนนะคะ วันนี้จะสอนให้เสร็จเลยนะคะ ว่าทำอะไรบ้างวิธีการทำยังไงนะคะ อาจจะ เสื้อตัวเสื้อนะคะครูคิดว่าสวมหัวเลยดีกว่านะคะ เจาะคอด้านหลังตรงเนี้ยแล้วก็ใส่กระดุมเม็ดเดียวเอาง่ายๆนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่กันบ่อยๆนะคะ แฟชั่นมันจะมาฟึบเดียวแล้วก็หายไปนะคะ เย็บให้ทันนะคะ ถ้าเราเย็บช้าเย็บใช้เวลาเย็บ1 เดือนอาจจะไม่ทันนะคะ เทรนด์นี้มาแรงและไปเร็วนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่าเขาทำยังไง อันนี้เราถือว่าเอามาใช้ในงานตัดเย็บเราได้นะคะ เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวทีเดียวเลยนะคะ จริงๆแล้วมันคือเพลงใช่ไหมคะ มันคือเพลงหนึ่งแต่หนาหูเลยว่า เอ๊ะ เขาพูดถึงทำไมนะคะ มันคืออะไร ช่างเขาจะเป็นเพลงยังไงช่างเขาแต่เราทำเสื้อผ้าได้นะคะ เราสามารถดึงมาเข้ากับงานตัดเย็บเสื้อผ้าเราได้นะคะอ้าวมาดูนะคะว่าทำยังไงบ้าง วิธีการก็คือครูสอนแล้วว่าวิธีการของเราเราจะต้องมีเสื้อหนึ่งตัว เสื้อเราตัวนี้ไม่ต้องทำเสื้อมีเกล็ดนะ เป็นเสื้อเรียบๆง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็เอาโครงมันมาค่ะนักเรียน เอาโครงของตัวเสื้อมานะคะ ขีดไป เอาโครงตัวเสื้อมานะคะ ครูใช้กระดานตรงนี้นะคะ ให้เราดูและจำไปเสร็จแล้วพอครูทำเสร็จแล้วครูจะลบแล้วขีดใหม่ลบแล้วขีดใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ตัวเสื้อแผ่นหน้า แล้วมีตัวเสื้อแผ่นหลังด้วยไหมมีด้วย เอามาด้วยนะคะ ขีดไป เสื้ออันนี้จะเป็นเสื้อที่ใส่ไว้ข้างในแล้วก็ใช้ไอตัวสีส้มๆอ่ะ ใส่ทับขึ้นมานะคะตอนนี้กำลังจะสร้างตัวในที่เป็นเสื้อนะคะอันนี้แผ่นหลังอันนี้แผ่นหน้าใช่ไหมคะตัวเสื้อ ขีดอย่างนี้ออกมาตามไซส์เลยนะคะนักเรียนตัวเล็กตัวใหญ่ ตามไซส์เลยนะคะใครตัวเล็ก ก็ตามไซส์ของเราเองนะคะตรงนี้ครูมีเส้นสับเกยเราจะใช้แค่เส้นสันทบตัดง่ายๆอย่าคิดเยอะนะคะอย่าคิดเยอะอยู่กับครูต้องง่ายๆนะคะอันนี้เป็นแผ่นหน้าอันนี้เป็นแผ่นหลังนะคะทำอย่างนี้ออกมาเสร็จแล้วตรงนี้เป็นเส้นเอวใช่ไหมเราให้เลยเส้นเอวมานิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะคะลงมาสักประมาณ5เซน10เซนพอนี่คือความยาวเสื้อ ใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราส่วนประกอบของเราของเสื้อโกโกวาเนี่ยนะมันจะมีแผ่นหน้าแผ่นหลังและมีแขนมีปกแค่นั้นเองชิ้นส่วนมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะเราได้ไปแล้ว2ชิ้นคือแผ่นหน้ากับแผ่นหลังใช่ไหมคะเหลือแขนเสื้อกับปกเสื้อนะคะปกเสื้อให้เราขยายคอออกมาประมาณ2เซน2เซนประมาณนะใครอยากกว้างอยากแคบเอาเลยนะคะตรงนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วให้เราโค้งคอใหม่ โค้งคอใหม่เอ้ยข้างหลังไม่ต้องลงเยอะข้างหลังลงครึ่งเซนก็พอ นะคะเอ๊ะไม่โค้งเอาไม่โค้งให้คุณหน่อยดิพี่ พี่แตนขอไม่โค้งหน่อยค่ะ เมื่อกี้วางไว้แล้วแล้วครูเอาไปใช้ ลืมเอากลับมา วาง ได้คอหน้าใหม่แล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็คอหลังวาง จบแล้วสำหรับการขยายคอตัวเสื้อเก็บแล้วนะคะ ครูขยายคอแล้วนะคะครูจะลบออกนะนักเรียนจะได้ไม่งงนะเราได้คอใหม่แล้วนะ เราได้คอใหม่แล้วนะคะ ได้เป็นแบบนี้แหละ ตัวเสื้อจบแล้วนะคะเวลาตัดเราก็จะไปตัดเป็นสันทบ ใช่ไหมต่อไปทำปกค่ะนักเรียน ต่อไปทำปก เวลาทำปกนะคะสำหรับปกเนี้ยมันเป็นปกแบนๆนะคะเพราะนั้นเราเอาตัวเนี้ยยกขึ้นมาแล้ววางนะคะสมมติว่าครูยกอันนี้ขึ้นมาแผ่นหลังใช่ไหมคะครูก็จะวางเอาคอตรงนี้ครูขยายไปแล้วจับคอตรงนี้ให้อยู่ตำแหน่งของคอเท่ากันใช่ไหมคะ นี่ตำแหน่งของคอใช่ไหมคะเอาไหล่กับไหล่เกยลงมาประมาณ4เซนหรือ4เซน3เซนหรือ4เซนก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาขีดเป็น นี่สมมุติว่าครูเกยออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะครูเกยไหล่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม อันนี้เราจะทำเพื่อสร้างปกนะคะกำลังจะสร้างปกนะเกยให้ดูใหม่นะคะเราเอาคอที่เราขยายแล้วนะคะกับไหล่เนี่ยมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะให้เราดึงแผ่นนี้ลงมาแบบนี้ ตำแหน่งคออยู่ที่เดิมเราเกยไหล่เพื่อให้ปกมันไม่แบนเกินไปนะคะหลังจากนั้นเราทำปกเนี่ยปกโกโกวาครูดูแล้วประมาณ6เซนหรือ7เซนนะคะเราก็วัดออกมา7เซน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 วัด7เซนเสร็จแล้วเราก็ขีดแต่งปกออกมาใช่ไหมคะปกออกมาส่วนปลายปกเขาจะมนค่ะนักเรียน มน ทีนี้มนอยู่ที่ฝีมือนะคะอยู่ที่ฝีมือว่าเราจะกลมขนาดไหน ถ้าไม่ได้ก็ไม้โค้งช่วย อย่างนี้ ถูกไหม ได้ปกแล้วนะคะตัวเสื้อแผ่นหน้าตัวเสื้อแผ่นหลัง อันนี้ได้ปกแล้วเดี๋ยวครูจะลบว่าปกเราได้ยังไงนะคะปกเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือปกอันนี้ไม่เกี่ยวเลยได้ปกออกมาแบบนี้ ได้ปกออกมาแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเรายกอันนี้ไปตัดทั้งหมด2ชิ้นอันนี้เรียกว่าปกบัวแบนนะคะบัวนะปกบัวตัดทั้งหมด2ชิ้น เวลาตัดนะคะส่วนนี้เราจะเผื่อเย็บออกมา ใช่ไหมคะเผื่อเย็บออกมา แพทเทิร์นเราได้3ชิ้นแล้วนะ3ชิ้นแล้วเหลือทำอะไรคะ เหลือทำแขนเดี๋ยวลอกแขนเดี๋ยวลอกตัวเสื้อออกมาใหม่ก่อน ลอกตัวเสื้ออยู่ตรงนี้แล้วกัน ตามให้ทันนะคะตามให้ทันนะ เมื่อกี้คอที่เราขยายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมสมมุติว่า ขยายคอออกมาแล้ว นะแพทเทิร์นเราก็จะมี ได้3ชิ้นละ1 2 3นะคะอันนี้ก็จะเป็นชิ้น หลังอันนี้เป็นชิ้นหน้าอันนี้เป็นปก ใช่ไหม3ชิ้นและ เหลือแขนเสื้อนะคะอันนี้คือเสื้อตัวในนะคะแขนเสื้อนักเรียนก็เอาสายวัดเนี่ยวัดจากวงแขนนี้ วัดจากวงแขนนี้ออกมานะคะวิธีการทำแขนที่ง่าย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 ที่สุดเลยไม่ต้องไปขีดสี่เหลี่ยมอะไรมากมายนะคะวิธีการทำง่ายๆก็คือนักเรียนทำแบบนี้ค่ะ ขีดแบบนี้เลย เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะสมมุติว่าครูวัดอันนี้ได้46นะคะ46หาร2ได้23อันนี้ให้สูงขึ้นไปคือแขนเขาจะไม่โด่งมากมันจะไม่เป็นเสื้อหญิงๆนะมันเป็นเสื้อแบบสไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะตรงนี้เราก็ขึ้นมาสักประมาณ 9 9 10 11 เซนอะไรประมาณนี้พอนะคะก็คือโด่งขึ้นไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราเทตรงนี้ออกมา23 23มาจากไหนมาจากวงแขน2อันนี้รวมกันแล้วหาร2ใช่ไหมคะแล้วเราก็ตีเป็นแบบนี้ไป ถ้าเราไม่ทำอีกฝั่งหนึ่งเราจะทำแขนเป็นสันทบอย่างนี้เราก็แค่ ขีดวงแขนแล้วก็โค้งลงมาให้เป็นตัว S แบบนี้ ความยาวแขน ยาวอยู่นะยาวอยู่น่าจะสักประมาณ20เซนได้หรือมั้งนะคะ18เซน20เซนอะไรก็ได้ นะก็ได้ตัวเสื้อละ ตัวเสื้อแผ่นหน้าแผ่นหลังได้ปกแล้วก็แขนนะคะแขนก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะไม่ต้องไปหน้าไปหลังเลยจับประกบแล้วก็เย็บเข้าวงแขนไปเลยนะคะแต่ถ้าจะให้สวยก็ให้มีหน้าและหลังใช่ไหมคะแขนหลังก็จะมาแตะที่เส้นนี้เลยก็ได้อย่างนี้นะคะส่วนแขนหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ออกมาโค้งวงแขนไปเขาไม่ซีเรียส pattern นะคะดูแล้ว pattern เขายังไม่เท่าไหร่เลยนะแต่มันเป็นเทรนด์ที่เป็นสีเป็นแบบนะคะเอาสีกับแบบก็พอแล้วอ่ะคือยืนบังนะคะเสร็จแล้วเสื้อตัวในจบแล้วเอาไปตัดผ้าเป็นสันทบ เป็นสันทบนะคะแล้วข้างหลังถ้าสวมหัวไม่ได้เราก็เจาะตรงนี้ลงมาหน่อยนึงเป็นหยดน้ำลงมาแล้วก็ติดกระดุมสวมหัวไปง่ายดีนะคะตรงนี้ก็ติดกระดุมไป1เม็ด จบแล้วเย็บได้ไหมเย็บได้นะ ปึ๊บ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 1 2 3 4ครบเสื้อตัวไหน อ่ะให้เวลาพัก2วินาที ให้มันประกอบเป็นตัวได้นะต้องนึกใครที่เย็บเสื้อเป็นต้องรู้นะคะแล้วทำง่ายๆพวกนี้เนี่ยนะถ้าใครทำได้ทันนะเทรนด์นี้ทำได้ทันนะได้ตังค์ ได้ตังค์เพราะว่ามันฮิตมาก ฮิตมาจากเพลงนะคะแต่มันจะไปเร็วนะคะถ้าเย็บนานๆไม่ทันนะไม่ทันกิน เนาะและสีต้องเหมือนด้วยเหลืองจำปาเหมือนเหลืองที่ครูใส่เมื่อวานนะเหลืองนั้นเลยนะคะเหลืองแบบนั้นเลยเขาเรียกเหลืองจำปานะคะจบแล้วนะครูจะลบแล้วนะ จบแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ อ่ะต่อไป เก็บปกไปนะคะแขนเก็บไป pattern เสื้อยังอยู่เอา pattern เสื้อตัวเนี้ย2อันเนี้ยมานะคะนักเรียนมองชุดครูนะคะท่อนบนจะเป็นแบบนี้เลยท่อนบนเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราจะ ตรงนี้เป็นเส้นเอวใช่ไหม อันนี้เป็นเส้นเอวใช่ไหม เราใช้แค่เส้นเอวส่วนท่อนล่างอ่ะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมแล้วมารูดต่อกับท่อนบนนะคะอันนี้พูดง่ายๆไปก่อนนะคะส่วนข้างบนนะคะมันเป็นเสื้อเหมือนคอกระเช้าค่ะนักเรียนป๊าบลงมาอันนี้ก็ไปนี่ ใช่ไหม อันนี้ก็มานี่ คอหลังก็ลงลึกๆหน่อย นี่ นะคะตรงนี้เล็กนิดเดียวเองนะคะเล็กนิดเดียวแต่รู้สึกว่าเขาออกข้างอันนี้แล้วแต่เราประยุกต์ได้เนาะนิดหน่อยเราอาจจะวัดจากตรงนี้เข้ามา2เซนแล้วอันนี้เอาสักเท่าไหร่3เซนก็พอตรงนี้นะ3เซนแล้วตรงนี้เข้ามา2เซนอย่างเงี้ย นะคะแล้ววาดลึกๆลงมาหน่อยเพราะเขาจะโชว์สีเหลืองข้างในนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราวาดลงมาลึกๆลึกเท่าไหร่ ตรงเส้นอกเลยยังตรงเส้นวงแขนเลยยังได้เลยนะคะวาดลงมาเลยป๊าบลงมาโค้งๆสวยๆสวยๆลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้แล้ว มันก็จะได้ตัวเสื้อแบบนี้ เห็นไหมวงแขนก็เจียนด้านข้างออกไป อย่างนี้ นี่แผ่นหน้าจบแล้วตรงนี้เป็นเส้นเอวค่ะนักเรียนพอเป็นเส้นเอวตรงนี้กระดกตรงนี้ขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้มันตรงข้างๆอะค่ะยกข้างขึ้นมาหน่อยนึงอย่างนี้นะคะยกไม่ใช่เส้นตรงซะทีเดียวมันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม ชิ้น หน้าชิ้นหลังก็ข้างคอตรงนี้ขยายเท่าไหร่ตรงนี้เท่ากันแล้วก็ลงมาลึกๆเลยลึกๆเราจะได้โชว์ใช่ไหมคะลึกลงมาเท่าไหร่ตามใจเลย สัก 15-20 เซนนะคะขีดลงมาเลยเว้าลงมาลึกๆนะคะแล้วตรงนี้ก็3เซนเท่ากับชิ้นหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็กวาดเส้นนี้ลงมาทีนี้การที่เราจะวาดตรงนี้ลงมาเอาลึกลงมาอย่างนี้ก็ได้มันจะได้ไม่ไปชนรักแร้ค่ะนักเรียน อย่างนี้ก็ได้ นะคะมันไม่ไปชนรักแร้เราแล้วมันทำให้เสื้อเราไม่ย่นใช่ไหมนี่ถอยตรงนี้ลงมากวาดมันลงมาเสร็จปุ๊บครูพยายามลบออกนักเรียนจะได้รู้ว่าเสื้อตัวนี้มันจะต้องใช้อะไรบ้าง จบยัง และด้านข้างตรงนี้เราอย่าลืมนะคะถ้าตรงนี้ยกตรงนี้ก็ยกเหมือนกัน ยกแล้วตรงนี้เราก็เท่ากับเราลบออกเราตัดทิ้งไม่ใช่ลบออกเราตัดทิ้ง นี่คือส่วนบนของโกโกวานะคะส่วนล่างตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วรูดใส่ตรงนี้ค่ะนักเรียน ชุดนี้เป็นชุดที่สวมฟุบลงมาเลยไม่มีซิปนะไม่ต้องใส่ซิปค่ะมันเป็นเสื้อที่ใส่จะว่าไปมันก็เหมือนเสื้อที่คลุมทับตัวสีเหลืองแต่อันนี้จะเป็นสีส้มแดงส้มอ่ะ นะคะต้องเป็นส้มนั้นด้วยนะเทียบสีดีๆนะคะก็จะเป็นแบบนี้โอเคไหมง่ายไหมท่อนล่างอะค่ะท่อนล่างจะเป็นกระโปรงเป็นผ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสี่เหลี่ยมกว้างเท่าไหร่ กว้างสักประมาณถ้าอยากฟูก็ประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ เมตรหนึ่งข้างละนะ ข้างละเมตรหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ผ้าที่มีนะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะนักเรียน ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะคะถ้าผ้าหน้ากว้างก็ฟึบม้วนเป็นถุงวงกลมไปเลยหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้ก็ตัดเป็น2แผ่นแล้วมาเย็บต่อตะเข็บข้างก็ได้นะคะแต่ถ้าใครอยากให้ทรงเป็นบาร์บี้ก็เฉอย่างนี้หน่อย ส่งให้มันดูเป็นเจ้าหญิงนิดนึงก็อย่าให้มันเป็นสุ่มเกินไปแล้วก็ด้านบนเก็บเข้ามาข้างละ5เซน5เซนนะคะแล้วก็เอามารูด นะเอาชิ้นเนี้ย เดินรูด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 เส้นนี้แล้วก็มาต่อกับเอว ต่อกับเอวตรงนี้ ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ ง่ายมาก ซึ่งวันนี้มีนักเรียนคนหนึ่งเดินมาบอกว่าอยากให้เจ้าของกับสุนัข เจ้าของกับสุนัขใส่ด้วยกันครูว่ามันน่าจะขำดีเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่ครูไม่ทำให้เราไปทำเอง <laughs> ทำเอง ตัดให้เจ้าของเสร็จสุนัขก็ไปใส่เองน่าจะขำดีจูงเดินแล้วจะขำดี ก็โอเคนะคะชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะตัวในมี4ชิ้นแผ่นหน้าแผ่นหลังแผ่นหน้าแผ่นหลังปกและแขนตัวนอกก็จะมีแผ่นหน้าแผ่นหลังแล้วก็ตัวนี้ ประกอบออกมาแล้วก็จะเหมือนรับรองเหมือนแน่นอนนะคะสวยด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปค่อยว่ากันว่าเราจะไปทำอะไรต่อ มันเวลาเราทำแพทเทิร์นนะคะงานตัดเย็บเนี่ยมันยากตรงนึกแบบไม่ออกใช่ไหมมันนึกไม่ออกว่าจะขีดอันไหนไปอันไหน อันนี้สีเหลือง อันนี้สีส้ม นะคะเอานี้ใส่ทับกับตัวนี้ นะคะ จะว่าไปแล้วเสื้อตัวนี้เหมือนเสื้อเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหรือโรงเรียนคริสต์โรงเรียนฝรั่งอะ พวกโรงเรียนพวกเซนฟรังอะไรเงี้ยเขาจะใส่เสื้อปกบัวแบบนี้แล้วก็ใส่แขนแบบนี้ นะคะแล้วเอาตัวเนี้ยขึ้นมาใส่คลุมทับตัวนี้ เนาะน่ารักดีไหม เห็นไหมงานตัดเย็บเรา เวลาเรียนก็ทำให้มันเข้ายุคเข้าสมัยนะคะเอาให้ทันจบ มีคำถามไหม
เสื้อสโนไวท์ ใช่ชุดมต้น
สโนไวท์ไม่เหมือนค่ะสโนไวท์มันจะมีตรงนี้เป็นปกและยกขึ้นมาแบบนี้แต่อันเนี้ยพับลงนะคะสโนไวท์เขาจะจุดขายของเขาคือตัวเนี้ยจะขึ้นเป็นปกขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยจะต้องมีตัวหนุนให้ตรงนี้มันยกขึ้นมาได้จะรูดยังไงก็ได้ให้ตรงนี้มันตั้งขึ้นมาสโนไวท์แต่ตัวเนี้ยมันแบนพับลงไป
ครูคะปกบัวที่สร้างนี่มันก็เป็นปกบัวอย่างธรรมดาที่เราจะตัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ปกบัวที่สร้างไปมันมีหลายอย่างเป็นปกบัวที่ตั้งนะคะตั้งก็คือเรามุมเส้นโค้งตรงเนี้ยมัน จะต่างกันครูเคยบอกแล้วว่า ยิ่งโค้งมากมันยิ่งแบนใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยมันลอกออกจากตัวเสื้อเลยไงคือจะชี้ก็ชี้ไม่ได้เพราะลบไปแล้วนะคะ มันแบนเพราะว่าเราลอกออกมาจากแผ่นหน้าแผ่นหลังเลยเพราะนั้นมันจะแบนเลยแบนแต่นะคะก็จะแบนลงไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นต้องทำให้เหมือนนะคะอย่าไปยกเหมือนมันจะเป็นสโนไวท์ผสมโกโกวานี่ก็ไม่ใช่ นะเราก็จะต้อง ต้องเป็นแบรนด์คือมันเป็นจุดขายของเขาเขาเป็นแบบนั้น แต่อันเนี้ยที่ครูดูนะสีต้องมา แบบต้องใช่สองอย่าง ใส่เดินไปไหนก็อ้อมาแล้ว เนาะโอเคเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตัวเสื้อกับตัวกระโปรงมาเย็บต่อรูดเสร็จแล้วก็มาเย็บต่อกันมันก็จะเป็นชุด ติดกันจ้ะโอเค โอเคโอเค แอบดูคำถามนิดนึง ครูไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ครูสอนไปนะคะได้ประโยชน์หรือไม่แต่ครูคิดว่าในความต้องการน่ะเราต้องสอนให้คนที่เขาเอาไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็แอบดีใจนะคะว่ามีเสียงจากทางบ้านมาอีกแล้วว่า อยากได้เสื้อตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าครูคือเวลาทักมาเนี่ยครูต้องรีบสอนไม่งั้นครูจะลืมนะคะครูก็จะห่างหายไปเลยนะคะซึ่งมีหลายคนที่ต้องขออภัยนะคะถ้าครูยังไม่ได้สอนขอให้บอกมาใหม่ว่าเสื้อตัวนี้ครูยังไม่ได้สอนนะคะให้เรามาบอกครูอีกทีนึงเพราะว่าต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่า พองานอื่นเข้ามาแทรกมันลืมค่ะนักเรียนลืมไปแล้ว
อุ้ยเมื่อวานไปซื้อมา
แล้วก็หากันไม่เจอไม่รู้ถามตอนคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เดินไปกับพี่เปิ้ลกับ
ดีไหม
มัน ร้านละ39
ใครมีคำถามอะไรบ้างถ้าไม่มีคำถามก็ครูก็ ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะคะวันพรุ่งนี้ คือวันจันทร์เพราะวันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมคะวันจันทร์เราจะมา คุยกันในเรื่องของ เสื้อบ้านๆอยากสอนเพราะครูเป็นคนเป็นเด็กบ้านๆนะคะครูอยู่กรุงเทพก็จริงนะคะแต่ครูไม่ได้เป็นคนกรุงเทพนะคะ นึกขึ้นได้แล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะนักเรียนใหม่ๆเนี่ยจะมีคำถามเกือบทุกคลิปว่าครูสอนอยู่ที่ไหนนะคะครูรับราชการครูอยู่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครกรุงเทพค่ะสังกัดอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะครูจบทางด้านนี้มานะคะจบทางด้านนี้จบผ้าและเครื่องแต่งกาย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะก็จบปริญญาตรีที่นั่นแล้วปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะก็ มีความรู้ทางด้านนี้ประสบการณ์ทางด้านนี้ สอนมา30 กว่าปีนะคะทางด้านนี้โดยตรงนะคะจบด้านนี้แล้วก็ใช้ทางด้านนี้เนี่ยเรียกว่าใช้ความรู้ที่จบมาเนี่ยเกินร้อยค่ะน่าปลื้มใจน่าดีใจแทน ครูบาอาจารย์ที่ได้สอนมานะคะแล้วก็หาประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะ เอามาสอนพวกเรานะคะแล้วก็สอนนี้นะคะจุดประสงค์หลักก็คือจะให้คนที่ ขาดโอกาสไม่ได้เรียนนะคะสอนให้นะคะสอนให้กับคนที่ไม่มีพื้นเลยนะคะไม่ได้สอนช่างนะคะมิบังอาจนะคะช่างที่ทำงานมาแล้ว 20-30 ปีมิบังอาจนะคะครูก็จะสอนให้คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะเอาไปใช้เอาไปประกอบอาชีพได้เป็นรายได้เข้าครอบครัวของเรานะคะนี่คือจุดประสงค์หลักของครูนะคะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของครูยังดำเนินต่อไปเพราะว่าเสียงจากทางบ้านมาอีกแล้วเมื่อคืนนอนแบบ คือแบบว่าดีใจมากที่เจอครูอะไรอย่างเงี้ยครูก็คิดว่าถ้าเกิดว่าครูสามารถ แบ่งปันความรู้ได้ก็ยินดีค่ะก็จะสอนต่อไปนะคะส่วนใครที่ รู้แล้วนะคะก็ขอให้ ผ่านไปได้นะคะก็จะให้กับน้องๆนะคะน้องใหม่นะคะช่างคนใหม่ที่ยังไม่มีความรู้เลยนะคะเรามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะคะแล้วครูก็จะพยายามหาเทคนิคที่มัน ง่ายๆนะคะทำง่ายๆอะไรที่มันเคยยากที่ครูเคยทำแล้วมันยากครูไม่เอานะคะครูก็จะประมาณเหมือน shortcut ให้นะคะ shortcut ให้ทำเร็วๆทำง่ายๆแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือจุดประสงค์หลักของครูนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรนะคะทักทายมา inbox มาได้นะคะครูอยู่ใน Facebook นะคะไม่มีใน YouTube เพราะว่าครูไม่มีเวลาที่จะ อัปโหลดขึ้น YouTube ไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะก็โอเคก็ประมาณนี้นี่คือภูมิหลังนะคะของครูเองก็โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ